ดวงชะตาของชาวราศีมังกรในเดือนมีนาคมนี้จะเป็นอย่างไรมาดูกันได้จากคลิปนี้ครับ ดาวเจ้าเรือนตัวตนของชาวราศีมังกรก็คือดาวเสาร์ครับปัจจุบันนี้ดาวเสาร์ของคุณโคจรเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนตัวเองเรียกว่าดาวตัวตนของคุณนะครับเป็นเกษตรนะครับหรือเรียกว่ามีจุดแห่งความเข้มแข็งมั่นคงเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นช่วงเวลานี้ครับชาวราศีมังกรจะมีจิตใจที่ฝักใฝ่จะมีจิตใจที่มั่นคงเกิดขึ้นจะมีจิตใจฝักใฝ่เกี่ยวกับความสำเร็จและในที่สุดตัวตนของชาวราศีมังกรก็สามารถผลักดันตัวเองให้ประสบความสำเร็จเกิดขึ้นได้นะครับเพราะฉะนั้นช่วงเวลานี้เป็นจังหวะดีๆแล้วครับที่ชาวราศีมังกรจะได้พบเจอเรื่องราวดีๆเข้ามาสู่ชีวิตของคุณนะครับขอเพียงแค่ว่าดาวตั้งรับที่อยู่ในเรือนของตนุครับไม่มีดาวที่เสียและดาวที่เล็งไม่มีดาวที่เสียมารองรับนะครับเพราะไม่งั้นครับหากเกิดมีดาวศุกร์ตั้งรับอยู่ในพื้นดวงเดิมหรือมีดาวศุกร์มาอยู่ในพื้นดวงของปัตตานีแล้วก็จะเป็นลักษณะของการที่ดาวเสาร์เข้ามาทับดาวคู่ศัตรูหรือว่าอังคารตั้งรับเสาร์ตั้งรับอาทิตย์ตั้งรับหรืออังคารเสาร์อาทิตย์และศุกร์อยู่ตรงเรือนปัตตานีเป็นลักษณะของการที่ส่องถึงกันเล็งถึงกันครับเพราะถ้าเป็นแบบนั้นครับถ้าเกิดมีดาวร้ายๆมาเบียนกันอยู่ครับจะส่งผลให้ชีวิตของคุณครับไม่ประสบความสำเร็จและก่อเกิดไปอีกมุมมองนึงเลยเพราะฉะนั้นจะต้องดูในพื้นดวงชะตาเดิมด้วยครับเพราะบางคนต่อให้ครับเสาร์เข้ามาเป็นเกษตรนะครับแต่ถ้าเกิดในเรือนเกษตรของคุณหรือในเรือนตนุของคุณมีดาวอื่นๆตั้งรับอยู่ครับเรียกว่าจะมีอิทธิพลการที่บั่นทอนดาวเจ้าเรือนตัวตนของคุณได้ครับหรือว่ามีเกณฑ์การที่จะต้องบั่นทอนในเรื่องราวของการโทษทุกข์เกิดขึ้นได้และอีกจุดหนึ่งครับก็คือขอลุ้นว่าเสาที่เข้ามานะครับในเรือนของตนุไม่เป็นกาลีครับเพราะถ้าเกิดใครนะครับตนุลักษณ์ของตัวเองเป็นกาลีจรเข้ามาแล้วก็แถมยังมาทับลัคนาของตัวเองอีกเรียกว่าเสาจะให้โทษอย่างหนักเช่นเดียวกันครับเพราะฉะนั้นต้องมาลุ้นในพื้นดวงชะตาเดิมของคุณกันด้วยครับจึงจะรู้นะครับว่าแท้จริงแล้วการที่เสาเป็นเกษตรนะครับให้คุณหรือให้โทษกันแน่นั่นเองครับต่อมาครับมาดูกันต่อในเรื่องของการเงินกันบ้างครับดาวเจ้าเรือนการเงินของชาวราศีมังกรก็คือดาวราหูครับปัจจุบันนี้ดาวราหูของคุณนะครับไปอยู่ในภพเรือนของปุตตะนะครับแม้ว่าราหูในตำแหน่งนี้ได้ตำแหน่งเป็นเพียงแค่นิดก็ตามครับแต่กับการที่มาอยู่ในภพเรือนที่ดีๆอย่างปุตตะจึงก่อเกิดนะครับในเรื่องราวของการเงินของคุณให้คุณได้พบเจอช่องทางใหม่ๆเกิดขึ้นแล้วก็มีเกณฑ์การที่คุณจะได้เห็นช่องทางการทำเงินหรือจะมีรายได้เสริมให้คุณได้ชื่นอกได้ชื่นใจแต่เนื่องจากครับดาวการเงินของคุณนะครับได้ตำแหน่งเป็นเพียงแค่นิดครับเรียกว่าถ้าเกิดคุณคาดหวังการเงินเกี่ยวกับเงินก้อนใหญ่ๆแต่คุณจะได้มาแบบผิดคาดหรือว่าได้มาต่ำกว่าเกณฑ์เกิดขึ้นได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้อาจจะเป็นลักษณะของการที่การเงินของคุณจะมาก็จริงครับมีช่องทางการหาเงินใหม่ๆก็จริงแล้วก็มีช่องทางการทำเงินที่ดีๆเข้ามาก็ตามแต่มันเป็นลักษณะของการที่จะได้เงินน้อยกว่าที่คาดคิดเกิดขึ้นนั่นเองครับ และในช่วงเดือนนี้นะครับมีอังคารนะครับที่เข้ามาอยู่ในเรือนราศีพฤษภนะครับซึ่งดาวอังคารนะครับของชาวราศีมังกรได้ตำแหน่งเป็นอุดมเกณฑ์นะครับในภพปุตตะจึงเรียกได้ว่าในช่วงเวลานี้คุณอาจจะมีโชคเกี่ยวกับบ้านที่อยู่อาศัยหรือคุณจะมีเกณฑ์การสูญเสียเงินกับการที่แบบว่าสร้างสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นเกี่ยวกับการสร้างรถสร้างบ้านเกิดขึ้นหรือว่าแต่งบ้านเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันในช่วงเวลานี้ครับเพราะฉะนั้นมันเป็นลักษณะของการได้ทรัพย์สินเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันใครคาดหวังเกี่ยวกับการที่อยากจะได้บ้านใหม่มีโอกาสได้ลุ้นครับเรื่องของเงื่อนไขสัญญาต่างๆถ้าเกิดยื่นกู้ช่วงเวลานี้ก็มีโอกาสได้ผ่านสูงเลยทีเดียวก็ว่าได้เพราะคุณมีเกณฑ์ได้สินทรัพย์เกิดขึ้นในช่วงเวลานี้นั่นเองครับต่อมาครับมาดูกันต่อในเรื่องของการงานของชาวราศีมังกรกันบ้างครับดาวเจ้าเรือนการงานของชาวราศีมังกรก็คือดาวศุกร์นะครับปัจจุบันนี้ดาวศุกร์ของคุณนะครับโคจรไปอยู่ในเรือนของพระราหูเรียกว่าการที่การงานของคุณอยู่ในเรือนราหูและก็ดาวการเงินของคุณนะครับซึ่งเป็นดาวพระราหูมาอยู่ในเรือนของดาวศุกร์ครับเรียกว่าเป็นเกษตรสำหรับเรือนกันเกิดขึ้นจึงส่งผลนะครับให้การงานของคุณเกิดความเข้มแข็งเปรียบประดุจดังเกษตราธิบดีเช่นเดียวกันครับการที่สลับเรือนกันแบบนี้ครับจึงส่งผลให้ดาวพระราหูของคุณเกิดขึ้นเปรียบเหมือนเกษตราธิบดีหลุดจากความเป็นนิจเช่นเดียวกันครับเพราะเรียกว่าช่วงเวลานั้นครับเป็นลักษณะของการที่เรียกว่าเกษตรสลับเรือนกันเกิดขึ้นหรือว่าแลกเรือนกันเกิดขึ้นนั่นเองครับเพราะฉะนั้นครับช่วงเวลานั้นจึงให้คุณนะครับให้ชาวราศีมังกรประสบความสำเร็จเกิดขึ้นเกี่ยวกับการเงินของคุณและประสบความสำเร็จเกิดขึ้นเกี่ยวกับการงานของคุณเช่นเดียวกันครับแต่นะครับการที่ดาวศุกร์ของคุณโคจรมาอยู่ในเรือนของราศีกุมนะครับศุกร์อยู่ตำแหน่งนี้นะครับซึ่งได้เป็นตำแหน่งอุจจาวิราชจนถึงเพียงแค่วันที่19มีนาแต่หลังจากวันที่19มีนาเวลา 11:01 น.ครับจะยกออกมาจากราศีกุมเข้าไปสู่ในเรือนราศีมีนครับเรียกได้ว่าการที่ดาวศุกร์ของคุณยกออกมาไปอยู่ในเรือนราศีมีนและเป็นเรือนของพฤหัสนะครับบอกได้เลยครับว่าช่วงจังหวะนั้นเวลานั้นแหละครับจะมีจุดความสำเร็จเกิดขึ้นอย่างมากเลยทีเดียวให้ชาวราศีมังกรนะครับได้ชื่นอกได้ชื่นใจเกี่ยวกับการงานของคุณเพราะว่าดาวศุกร์ตั้งแต่ตำแหน่งนี้ได้ตำแหน่งถึงมหาอุดนะครับจึงส่งผลให้คุณแก่ชาวราศีมังกรอย่างมากอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับช่วงเวลานั้นครับจะเป็นลักษณะของการที่การงานของคุณจะมีเรื่องราวที่คุณจะสำเร็จเกินกว่าที่คุณคาดคิดการงานของคุณนะครับจะเป็นลักษณะของการที่คุณคาดหวังอะไรก็ตามนะครับแบบใหญ่ๆแล้วจะประสบความสำเร็จในทุกประการเพราะเรียกว่านะครับการที่ดาวได้ตำแหน่งมหาอุดแบบนี้ครับจะได้มามากกว่าที่คุณคาดหวังหรือได้มามากมายเลยทีเดียวก็ว่าได้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณสมัครงานอยู่ครับคุณมีเกณฑ์การได้งานใหม่ที่ดีกว่าเดิมแบบที่คุณคาดไม่ถึงหรือถ้าเกิดคุณได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งคุณมีเกณฑ์การได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งและคุณไปอยู่จุดนั้นทำให้คุณรู้สึกดีกว่าเดิมแบบมากมายเลยทีเดียวก็ว่าได้เพราะฉะนั้นช่วงเวลานี้การงานของคุณมีจุดแห่งความสำเร็จอย่างเต็มเปี่ยมเลยทีเดียวครับต่อมาครับมาดูกันต่อในเรื่องของความรักของชาวราศีมังกรกันบ้างครับสำหรับดาวเจ้าเรือนความรักของชาวราศีมังกรก็คือดาวจันทร์นะครับดาวจันทร์จะนะครับมีการเคลื่อนย้ายกันไปเรื่อยๆจึงทำให้ความรักของคุณนะครับจะเป็นลักษณะของการที่เดี๋ยวก็ประสบความสำเร็จเดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ร้ายสลับกันไป แต่เนื่องด้วยอิทธิพลดาวหลักๆของคุณนะครับอยู่ในภพเรือนที่ดีๆเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นดาวเจ้าเรือนตัวตนของคุณได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีครับโดยเฉพาะถ้าเกิดใครนะครับในพื้นดวงเดิมดีแล้วแล้วก็ไม่มีดาวร้ายๆมาเบียดแล้วก็จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีในทุกเรื่องเลยทีเดียวก็ว่าได้และดาวศุกร์นะครับซึ่งเป็นตัวแทนแห่งความรักอยู่แล้วครับก็เดินในลักษณะของการที่ให้คุณกับคุณแบบเต็มที่ครับไม่ว่าจะตอนที่ดาวศุกร์นะครับได้เป็นอุจจาวิราชในภพเรือนของราศีกุมนะครับและได้เป็นเกษตราธิบดีสลับและได้ตำแหน่งของเกษตรสลับเรือนกันคือแลกเรือนกันกับดาวพระราหูช่วงเวลานั้นก็ประสบความสำเร็จเกิดขึ้นแล้วครับแต่นะครับเมื่อย้ายออกมาเข้าสู่ราศีมีนในวันที่ 19 มีนาคมได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดก็มีความสุขเกิดขึ้นเกี่ยวกับความรักอีกครับเพราะฉะนั้นบอกได้เลยครับว่าความรักของชาวราศีมังกรในช่วงเวลานี้ครับเป็นลักษณะของการที่จะประสบความสำเร็จก่อเกิดขึ้นนะครับไม่ว่าใครที่คาดหวังเกี่ยวกับความรักของคุณถ้าเกิดก่อนหน้านี้เป็นปัญหาในเดือนนี้จะมีเกณฑ์การเข้าอกเข้าใจกันเป็นอย่างดีจะมีเกณฑ์การประสานความรักความเข้าใจกันเป็นอย่างดีเลยทีเดียวครับและคู่รักของคุณก็จะมีเกณฑ์การช่วยเหลือ support คุณเป็นอย่างดีด้วยเช่นเดียวกันครับและนอกจากนั้นครับจากอิทธิพลของการที่ดาวศุกร์ของคุณได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดครับเรียกว่ามันมีจุดสำเร็จให้ก่อเกิดคือความสุขก่อเกิดอย่างเต็มเปี่ยมเลยทีเดียวใครคิดจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในช่วงเวลานี้ก็จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีครับเพราะเนื่องจากว่าครับในภพเรือนของปุตตะมีดาวอังคารนะครับที่ได้ตำแหน่งเป็นอุดมเกณฑ์อยู่ในเรือนอีกด้วยเรียกว่าอังคารมาจากพันธุมาอยู่ในเรือนนะครับแล้วก็มาลาภะด้วยนะฮะมาอยู่ในเรือนของปุตตะคือเกณฑ์การเริ่มต้นแบบราบรื่นเกิดขึ้นการเริ่มต้นความรักจะก่อเกิดสิ่งดีๆเกิดขึ้นให้ชาวราศีมังกรได้ชื่นอกได้ชื่นใจเกิดขึ้นในเรื่องของความรักของคุณในเดือนมีนานี้อย่างชัดเจนเลยทีเดียวครับและนี่แหละครับก็คือดวงชะตาของชาวราศีมังกรในเดือนมีนาครับต้องบอกได้เลยครับว่าในเดือนมีนานี้คุณมีแต่จุดแห่งความสำเร็จเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเงินและก็ความรักของคุณนะครับทั้ง3สิ่งนี้ครับประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีใครคาดหวังเกี่ยวกับรักใหม่ก็สำเร็จเป็นอย่างดีใครคิดจะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีใครคาดหวังเกี่ยวกับการเงินก็มีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่ก้อนโตเกิดขึ้นเป็นอย่างดีด้วยครับเพราะฉะนั้นมีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นแล้วครับให้ชาวราศีมังกรได้ชื่นอกได้ชื่นใจเกิดขึ้นอย่างเต็มเปี่ยมเลยทีเดียวก็ว่าได้ในเดือนมีนาครับคำทำนายดังกล่าวเป็นคำทำนายแบบภาพรวมกว้างๆของแต่ละราศีเท่านั้นครับแน่นอนครับว่าคนเกิดราศีเดียวกันครับแต่ครับบางคนทำอะไรก็ประสบความสำเร็จไปซะทุกอย่างส่วนอีกคนนึงทำอะไรก็ล้มเหลวไปซะทุกอย่างเช่นเดียวกันครับจุดที่ทำให้2คนนี้แตกต่างกันคือพื้นดวงชะตากำเนิดที่แตกต่างกันนั่นเองครับซึ่งผมจะมี3ปัจจัยหลักนะครับในการดูพื้นดวงชะตาแบบเจาะลึกดังนี้ครับ ปัจจัยข้อที่ 1 คือทักษะจรและทักษะกำเนิดไม่เหมือนกันครับแน่นอนครับว่าคนเราเกิดมาแม้จะเป็นราศีเดียวกันแต่ทักษะจรและทักษะกำเนิดจะไม่เหมือนกันครับเพราะฉะนั้นนี่คือจุดเปลี่ยนครับว่าทำไมคนนึงประสบความสำเร็จอีกคนนึงดาวเดินดีเหมือนกันแต่ทำไมเขาไม่สำเร็จเพราะว่าเขาอาจจะมีทักษะที่เป็นกาลีจรนั่นเองครับปัจจัยข้อที่2นะครับต้องเจาะลึกลงไปจนถึงพื้นดวงชะตาของคนคนนั้นครับแน่นอนครับในราศีจักรนะครับทุกคนจะมีพื้นดวงเดิมของแต่ละบุคคลอยู่นะครับและพื้นดวงเดิมนั้นแหละครับจะยึดติดนะครับว่าดาวจรนะครับที่ผมทำนายณปัจจุบันนี้มันมีเกณฑ์นะครับในการทับเล็งกุมหรือโยกหรือจตุโกณนี่แหละครับจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับในการเป็นปัจจัยชี้ขาดว่าทำไมดวงชะตาคนนั้นถึงดีแต่ดวงชะตาคนนี้ถึงไม่ดีตามคำทำนายนั่นเองครับเพราะว่านะครับในพื้นดวงของแต่ละบุคคลย่อมแตกต่างกันไปนั่นเองครับปัจจัยข้อที่3คือการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาเลยทีเดียวครับต้องบอกว่าการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาหรือดวงการดูดวงแบบนวางจักรนะครับผสมกับการดูดวงแบบราศีจักรผนวกเข้าด้วยกันเป็นการดูดวงแบบที่เพิ่มความแม่นยำแบบทวีคูณเข้าไปแบบขั้นสูงสุดนะครับนี่จึงเป็นการดูดวงแบบการันตีได้ว่าคุณสามารถเจาะลึกในดวงชะตาของคุณอย่างแท้จริงเกิดขึ้นได้ครับและ3สิ่งนี้แหละครับจะเป็นจุดสำเร็จนะครับว่าทำไมดวงของคุณจึงแตกต่างกันบางคนครับราศีเดียวกันแท้ๆแต่คนนั้นดวงดีและคนนี้ทำไมกลับดวงไม่ดีสำหรับใครนะครับที่สนใจดูดวงชะตาแบบเจาะลึกจนไปถึงไส้ดวงชะตาเลยทีเดียวแอดไลน์ของผมมาได้เลยครับอย่าลืมกดติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งช่องของผมเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดโอกาสดีๆในคำทำนายใหม่ๆที่จะมีมาในทุกๆสัปดาห์และทุกๆเดือนครับ